สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมอาร์มในรายการจ้อจีนมองจีนพามุมมองของผมอาร์มอีกครั้งนะครับพาไปอีกอาทิตย์หนึ่งสำหรับผมแล้วอาทิตย์นี้จริงๆก็จะว่าเร็วก็เร็วจะว่าช้าก็ช้าไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน แต่ก็รู้สึกว่า โอเค เหมือนตอนแรกในช่วงแรกๆของอาทิตย์แบบผ่านไปค่อนข้างช้าอยู่ๆก็แวบมาถึงวันอาทิตย์อ้าวต้องอัดพอดแคสต์อีกแล้วแต่ดีว่าวันนี้เราก็มีเรื่องที่ค้างคากันไว้แต่คราวที่แล้วเนาะ จะพูดถึงทีไรแล้วก็นึกถึงก็จะบอกว่าสงสารตัวเองก็สงสารจะขำตัวเองก็ขำจะแบบจะเคืองตัวเองก็เคืองเนาะแต่ว่าอย่างที่ว่าครับทุกคน ย่อมมีครั้งแรกเป็นของตนเองแต่แค่ว่าครั้งแรกของเรานั้นจะยิ่งใหญ่เท่าไหร่วันนี้ตามสัญญาที่ว่าเราจะเล่ากันต่อในประเด็นเรื่องของที่ผมโดนหลอกเงินไปรอบนี้จะเป็นมุมมองในรอบของการไปแจ้งความซึ่งจริงๆต้องบอกว่าการไปแจ้งความของผมเนี่ยจะเป็นครั้งที่สองที่ได้เดินเข้าไปในโรงพักแต่ว่า จะเป็นครั้งแรกจริงๆที่เราได้แจ้งความด้วยตัวเองนะครับคือครั้งแรกที่ผมเคยไปแจ้งความเนี่ยก็คือเคยไปแจ้งความเรื่องเอกสารหายให้พี่คนหนึ่งก่อนว่าแบบเออเขาทำหนังสือเดินทางหายแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ก็หากันจนเจอนะครับว่าแบบ เหมือนก็เลยไม่ได้มีอะไรต่อแบบนี้ก็โอเคก็จบไป อ่ะส่วนของตัวเองกลับมาหลังจากที่โดน แล้วก็รู้ตัวเรียบร้อยแล้วว่าโดนแน่นอน ก็หลังจากที่ติดต่อกับธนาคารไทยอะไรเรียบร้อยแล้วสุดท้ายทางตำรวจจีนนะครับที่วันนั้นไปกินข้าวด้วยกันเขาก็บอกว่าเออเอางี้ แจ้งความก่อนโทรไปแจ้งความเลยเพราะว่ามันจะได้แบบมีอะไรที่เก็บไว้เป็นหลักฐานนิดหน่อยเผื่อว่าเราทำการสืบสวนมาแล้วจะเผื่อมาจับเชื่อมข้อมูลในทางที่จีนได้หรืออะไรเงี้ยเราก็จะได้อย่างน้อยก็ถือว่า เราได้แจ้งความตอนที่รู้ตัวแล้ว ผมก็ว่า จริงๆต้องด้วยความที่เราเป็นตำรวจเนาะเราก็ คิดว่าแบบเออก็น่าจะเขาคงคิดถึงในรูปแบบที่ว่ามันจะได้ไม่หมดอายุความว่าเรามีการแจ้งความแล้วถ้าเกิดไม่งั้นเนี่ย ถ้าเราไม่ไปแจ้งความภายในกำหนดมันหมายความว่าเออเราก็ปล่อยเรื่องให้มันเลยอายุความในการแจ้งความไปมันก็จะเสียสิทธิ์ไปอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยแนะนำว่าเป็นอย่างนี้แต่สุดท้ายคุยกันไปคุยกันมาก็คือไปแจ้งความโรงพักดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวโทรไป หนึ่งหนึ่งศูนย์หรือว่า ถ้าเรียกก็หนึ่งเก้าหนึ่งในประเทศไทยเนี่ยคือถ้าเกิดโทรไปมันอาจจะแบบมีปัญหาในการสื่อสารอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยสุดท้ายไปโรงพักดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้ทำอะไรที่เป็นกิจจลักษณะแล้วก็เป็นจริงจังอ่าสุดท้ายก็ไปที่โรงพักจริงๆครับ ยืนอยู่หน้าโรงพัก แล้วก็แบบอ่าไม่คิดเลยว่าเราจะได้มาที่นี่ในฐานะที่เป็นผู้เสียหายเนาะนั่นแหละอย่างที่บอกขำตัวเองก็ขำเศร้าก็เศร้าแล้วก็แบบจะว่าตื่นตาตื่นใจเหรอก็ก็ก็นิดนึงนะเพราะเราไม่เคยแบบไม่เคยมาแจ้งความก่อนเราเคยมาในฐานะที่ว่าแบบฐานะเป็นตำรวจปกติมาดูงานหรือว่าแบบเออมานั่งคุยกับตำรวจด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่เคยอยู่ในโมเมนต์ที่ว่าแบบมาแจ้งความก็นั่นแหละครับก็เป็นความตื่นตาตื่นใจในรูปแบบใหม่หลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกเนาะ โรงพักจีนเนี่ยจริงๆเขาแตกต่างจากบ้านเรา คือโรงพักเป็นระดับเลเวลเล็กสุดในที่ตรงนั้น มัน จะบอกว่าที่ทำการเหมือนบ้านเราแต่ว่าอำนาจของเขาค่อนข้างเล็กของบ้านเราเนี่ยจริงๆเราต้องพูดว่า ถ้าเราจะพูดในเรื่องสำนักงานตำรวจแห่งชาติลงมาปุ๊บเป็นในระดับเขาเรียกว่าระดับบช.กองบัญชาการ ก็คือ ภาคหนึ่งถึงภาคเก้าแล้วก็กรุงเทพก็ถือเป็นกองบัญชาการหนึ่งจากกองบัญชาการก็ไล่ลงไป เป็นระดับกองบังคับการกองบังคับการก็คือจังหวัดต่างๆแล้วก็สำหรับกรุงเทพก็จะแบ่งเป็นเก้ากองบังคับการเนาะหนึ่งถึงเก้า จากกองบังคับการลงไปบ้านเราก็คือโรงพักเลย อ่าเราก็จะจบกันแค่นี้แต่แต่สำหรับที่จีนเนี่ยถ้ามาในภาพใหญ่ใช่ไหมครับประเทศประเทศลงมาเป็นมณฑลมณฑลก็เหมือนภาคเราจากมณฑลลงมาเป็นเมือง จากเมืองลงไปเป็นอำเภอก่อน ของเราเนี่ยโรงพัก มักจะดูในระดับอำเภออยู่แล้วแต่ของจีนเนี่ยคือพื้นที่มันใหญ่เนาะระดับอำเภอเขาก็คือใหญ่ระดับอำเภอหรือเขตเนี่ยก็เลยจะดูแลใช้เป็นกองกำกับการในการดูแล ในระดับนี้แทนแล้วสุดท้ายค่อยลงไปที่โรงพัก เพราะฉะนั้นโรงพักเนี่ยของเขาจะจะมีอำนาจที่ค่อนข้างน้อยค่อนข้างจำกัดเอาไว้จริงๆก็ไม่ถึงระดับอำเภอหนึ่ง อย่างที่ว่าเพราะว่าอย่างบ้านเราอำเภอหนึ่งคือโรงพักหนึ่งแต่เขาไม่ไอในในกองกำกับการหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมีสักแบบว่า สี่ห้า โรงพักอยู่ภายใต้หรืออาจจะจริงๆเขาอาจจะแบ่งย่อยหรือเพิ่มหรือลดได้ จริงๆก็แล้วแต่การจัดโครงสร้างของเขานะครับไม่มีอะไรตายตัวและแน่นอน แต่ก็อย่างที่บอกว่าโรงพักเขาเป็นระดับเล็กสุดวันนี้ผมก็ไปที่โรงพักใช่ไหม ก็สิ่งแรกที่เราได้เจอโรงพัก ของจีน หน้าตาก็ จะบอกว่าไม่น่าพิสมัย <laughs> ก็ก็พอๆกับบ้านเรา หน้าตา จะบอกว่าเฉมๆก็ไม่ใช่หน้าตาดูเคร่งเครียดก็ประมาณนึงเอาว่ามองเข้าไปก็คือก็ก็ก็ไม่ได้อยากเดินเข้าเท่าไหร่หรอกนะ จริงๆใช่ไหมคือผมเป็น ตำรวจเราก็รู้อยู่ว่าแบบเออหลายๆคนก็ไม่อยากเข้าโรงพักด้วยอะไรหลายๆอย่างก็เป็นตึกบล็อกสี่เหลี่ยมธรรมดาแหละเราก็เดินเข้าไปเข้าไปของจีนเป็นโซนแรกเนี่ยก็จะเหมือนกับที่ไทยก็จะเป็นโซนแจ้งความ อ่าก็เป็นโซนแจ้งความอาจจะแบบมีที่สอบปากคำมานิดหน่อยอาจจะมีห้องเจรจา อยู่ฝั่งตรงข้าม ส่วนของจีนเนี่ย เราจะเข้าได้แค่นี้ คนทั่วไปจะเข้าได้แค่นี้ หลังจากโซนนี้ไป จะต้องใช้บัตรหรือว่าให้เจ้าหน้าที่เปิดให้ ของที่ผมไปเนี่ยก็คือเข้าไปข้างในเลย เพราะว่าแบบ ตำรวจนะนะ เราก็คุยกันเรียบร้อยแล้วว่าเราเออจะมาแจ้งความเรื่องอะไรยังไง เขาก็เลยเปิดให้เราเข้าไปข้างใน ก็เดินทะลุตรงที่แจ้งความ ตรงแจ้งความก็มีคนที่แจ้งความอยู่ แล้วก็ไม่ได้ดักฟังเขาหรอกว่าอะไร เพราะเราก็ซีเรียสคือเรื่องเราอยู่ เดินขึ้นไปปุ๊บไปถึง เอ่อ ก็ สิ่งแรกเลยที่ที่ ด้วยความที่ว่าเราเป็นตำรวจเรารู้จักกันเขาก็เลยแนะนำให้แบบเออให้รองผู้กำกับให้อะไรแค่แบบ เล่าเรื่องคร่าวๆก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น จะได้ดูว่าเราต้องทำยังไง อ่า อันนี้ ก็จะเป็นนอกประเด็นที่คนอื่นเขาคงจะไม่ได้เจอ แต่ผมคิดว่าถ้าคนอื่นเจอก็คงเจออย่างผมในลำดับต่อไป ลำดับต่อไปก็คือการ รับแจ้งความ อ่า การสอบปากคำ ผมก็ต้องแอบบอก process ว่าเขาน่าจะลัด ของผมไป คือจริงๆอาจจะต้องแจ้งความก่อนที่หน้าที่ตรงข้างหน้าที่รับแจ้งความ แล้วถึงจะมาสอบปากคำ แต่ของผมเขาคงเห็นว่าแบบเออพอรีบด้วยดึกด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่าวันถัดไปผมผมจะกลับบ้านแล้ว จะกลับประเทศไทยแล้ว ก็เลย ลากไปที่สอบปากคำก่อน เพราะ ตอนแรกเขาเขาบอกว่า จะเขาก็ลังเลอยู่ว่าจะสอบปากคำดีไหมหรือจะอะไรยังไงอย่างเงี้ย ตัวผมเองก็ได้แต่บอกว่าแบบเออสอบปากคำไปเถอะเพราะว่าเราเข้าใจในในความเป็นตำรวจคือ ทำอะไรได้ทำไปก่อน เพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ทำ เดี๋ยวมันจะกลับมาทำยาก คืออย่างตัวผมเองเงี้ยโอเคเราติดต่อกันได้เราเราติดต่อทาง WeChat เราคุยภาษาจีนกันได้เราไม่มีปัญหา แต่ว่าแบบ ของบางอย่างอย่างเช่นลายเซ็น หรือลายมือชื่อ ของจีนมีพิเศษกว่านั้นก็มีพวกลายปั๊มนิ้วอะไรเงี้ยที่ มันไม่สามารถจะทำได้อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นเออทำได้ก่อนทำผมก็เริ่มจากสอบปากคำมาแล้วก็เก็บพยานหลักฐาน แน่มีสองอย่างนี้ที่ต้องทำในวันนั้นก่อนที่จะลงมาแจ้งความเป็นสรุปสุดท้ายก็บอกว่าสิ่งแรกที่ทำจริงๆก็คือการเก็บพยานหลักฐานซึ่งบ้านเราเนี่ยสมมติว่าเราจะต้องเก็บหลักฐานของใครคนหนึ่งใช่ไหมครับโดยปกติตำรวจเราจะเก็บเอง ไม่ค่อยได้ เราก็ต้องพูดอย่างนี้จริงๆว่าเราเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นร้อยเวรเนี่ยที่เป็นคนที่เข้าเวรเนี่ยเรามีอำนาจในการ รวบรวมพยานหลักฐานเฉยๆนะครับรวบรวมไม่ได้เกี่ยวกับการตรวจพิสูจน์ใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเขาสามารถรวบรวมทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อส่งให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อส่งให้กับหน่วยงานที่สามารถทำได้ ถ้านึกภาพง่ายๆก็คือ อย่างเวลาเราไปตรวจที่เกิดเหตุตรวจศพตรวจลายนิ้วมืออย่างเงี้ยครับเราอาจจะเก็บลายนิ้วมือได้ในบางส่วนแต่สุดท้ายแล้วลายนิ้วมือพวกนี้ที่เราเก็บมาเนี่ยเราจะต้องส่งไปให้หน่วยที่เกี่ยวข้องเช่นพิสูจน์หลักฐานหรือว่ากองทะเบียนประวัติอะไรอย่างนี้เป็นคนจัดการต่อไปตำรวจเราไม่ได้ทำเองให้จบในที่เดียวกันสำหรับที่จีนนั้นดูแล้วคล้ายๆกันผมก็ไม่กล้าฟันธงมากเนาะแต่ว่าอันนี้ผมก็จะเล่าจากที่เกิดเหตุในวันนั้นว่ามาทำอย่างไรบ้างก็กลับมาที่ภาพ ที่ผมว่าจะต้องเก็บหลักฐานเก็บหลักฐานบ้านเราคือ ก็คือเอา มือสมมติมือถือใช่ไหมครับจะเอาไปตรวจพิสูจน์ก็คือเอามือถือทั้งเครื่องมาแพ็คใส่ซองที่แบบว่าเป็นพยานหลักฐานอะไรเงี้ยแล้วก็ส่งไปให้ กองพิสูจน์หลักฐานทำหนังสือส่งกองพิสูจน์หลักฐานตรวจต่อไปเพื่อแบบดูข้อมูลว่าร้อยเวรก็จะเขียนว่าแบบ ต้องการอะไรบ้างอย่างนี้สมมุติว่าเราต้องการภาพแบบนี้ ดูว่ามีการเข้าประวัติการใช้แบบนี้อะไรตั้งแต่เมื่อไหร่ใช้ ไอ พี อะไรรายละเอียดอุปกรณ์อะไรบ้าง ก็จะตั้งคำถามไปประมาณนี้ ส่วนระยะเวลาในการเก็บในการตรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเท่าไหร่ตำรวจเราไม่สามารถควบคุมได้อันนี้ก็ต้องบอกจริงๆคือ คดีที่ผ่านมาที่ผมทำเคยเอามือถือผู้เสียหายไปตรวจก็ ตอนแรกเราก็บอกกันว่าวันสองวันสุดท้ายแล้ว ก็ใช้เวลาเป็นอาทิตย์อยู่กว่าจะแบบดึงข้อมูลเรียบร้อย อันนี้จริงๆเราเข้าใจได้เนื่องจาก อุปกรณ์มีจำกัด แล้วก็คิวมีเยอะ แล้วเดี๋ยวนี้อุปกรณ์อย่างคอมพิวเตอร์มันก็มีความจุเยอะขึ้นทำให้การเก็บพยานหลักฐานแต่ละอย่างเนี่ย มันใช้เวลามากขึ้นเราเข้าใจได้อ่ะ แต่ว่า กลับมาที่จีนว่าแบบเขาทำยังไง เขาก็เอามือถือผมไปใช่ไหมครับก็แบบเออเดี๋ยวต้องตรวจพิสูจน์นะผมก็ทำใจละผมก็คำนวณเรียบร้อยโอเคตัวเอง มีพื้นที่ที่ใช้ไปแล้วอยู่ประมาณหนึ่งร้อยกว่าจิกก็น่าจะใช้เวลา จริงๆถ้าเก็บข้อมูลหมดตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยเนี่ยก็น่าใช้เวลาอยู่ประมาณที่สองชั่วโมงกว่าๆสามชั่วโมงอะไรเงี้ยก็คิดว่าโอเค น่าจะพอไปได้ก็โอเคเอาเลย รีบทำมันจะได้ไม่เสียเวลาปรากฏว่าเขาก็ลากไปถึงปุ๊บในห้องน่าจะเป็นห้องสอบปากคำจริงๆตอนแรกอ่ะหากเขาจะจัดการจะเปิดห้องห้องนึงใช้ในการ สอบปากคำเราแต่ปรากฏเปิดประตูไปปุ๊บเจอกำลังสอบปากคำผู้ต้องหา <laughs> ก็เลยปิดโอเคไปที่อื่นเถอะ <laughs> อดเลยอดได้ห้องรับรองเลย <laughs> กำลังสอบปากคำผู้ต้องหาอยู่ อ่ะก็ลากมาที่ห้อง ก็เหมือนกับห้องสอบปากคำเบื้องต้นเหมือนกันแหละ ก็เขาก็เดินไปหยิบอุปกรณ์มา ตอนแรกเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกอีกตอนแรกอ่ะผมก็เคยอบรมเรื่องการใช้อุปกรณ์ของจีนมาเหมือนกันแน่ก็นะมีการแลกเปลี่ยนบ่อยมีการแลกเปลี่ยนบ่อยเรารู้ว่าอุปกรณ์เขาเนี่ยมันจะเป็นกล่องใหญ่ชนิดว่า กล่องเครื่องมือเป็นคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในกล่องอย่างนั้นเลยแล้วก็แบบเสียบมีอุปกรณ์สายอะไรให้เรียบร้อยเสียบได้เปิดดูข้อมูลทำทุกอย่างทำเขาเรียกว่า สารพัดสารเพอย่างที่การที่คุณจะต้องพิสูจน์หลักฐานอย่างหนึ่งมันจะทำได้นะฮะเรารู้อยู่แล้วเราก็เลยคิดว่าเขาจะต้องหยิบอุปกรณ์อะไรแบบนั้นออกมากำลังแบบเตรียมตัว ปรากฏว่าเขาเดินมาตึ๊บหยิบเปิดกระเป๋าปุ๊บหยิบอุปกรณ์มาเป็นแบบมือถือหนึ่งเครื่อง ที่หนาหน่อยเหมือนประมาณว่า ถ้าจะให้นึกภาพก็น่าจะเป็นมือถือที่เสียบกับแปะไอ้ power bank ไว้ข้างหลัง คือจริงๆมันไม่ใช่ power bank แล้ว แบตอาจจะอยู่นานจริงแต่ว่ามันมีหลายๆอย่างที่อยู่ในนั้นอ่ะก็เอาว่าเป็นเหมือนมือถือหนึ่งเครื่องที่ดูใหญ่ๆหน่อยหยิบขึ้นมาแล้วก็แบบ เดี๋ยวก่อนนะแต่ก่อนที่เคยอบรมเราไม่ใช่เราไม่เคยเจออุปกรณ์นี้นี่นี่แบบอุปกรณ์ใหม่ของเล่นใหม่มาอีกแล้วเหรอ อ่ะโอเคโอเคโอเค ก็เป็นอุปกรณ์แค่มือถือนี่เลย แล้วเขาก็หยิบสาย ยู เอส บี มาเสียบหัวจุ๊บแล้วก็เอาปลายมาเสียบกับมือไอ้มือถือเราของผมเป็น iPhone เสียบปุ๊บอ่ะผมก็บอกว่าเอ้ยผมแก้รหัสอะไรเรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าเพื่อความง่ายในการเข้าเพราะเราเข้าใจว่าแบบเวลาเราจะตรวจพยานหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบใช้รหัสผ่านยากเดี๋ยวเขาต้องจำเขาต้องมาเขียนต้องมาแปะอะไรแล้วแบบเออผมแก้รหัสผ่านเป็นรหัสง่ายแล้วเพราะมันต้องมีเพราะว่าผมใช้เรื่องของ Apple Pay ด้วยใช้การจ่ายเงินอะไรด้วยมันมันปิดไม่ได้จริงๆดีที่สุดมันคือการปิดรหัสผ่านไปเลยแต่ว่า นั่นแหละมันปิดไม่ได้ก็เลย ต้องแก้รหัสเป็นรหัสที่ง่ายลง นะครับ ก็บอกไปโอเคแก้เรียบร้อยแล้วเขาก็โอเคได้ก็กดรหัส เข้ามา ก็ทำการบันทึกข้อมูลในเครื่องตัวเองก็ อย่างที่บอกมันก็เป็นเหมือนมือถือเขาก็พิมพ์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 ใส่ข้อมูลทุกอย่างปุ๊บเหตุเกิดอย่างนี้เป็นคดีแบบไหนเหตุมีอะไรบ้างการเด็ดกว่าก็คือเขาใส่เรื่องของของเป็นการโดนหลอกโดยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช่ไหมเขาก็ใส่ข้อมูลใส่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 เสร็จปุ๊บ อ่ะก็กรอกจากบัญชีนี้ไปบัญชีนี้โอนอันนี้ไปนั้น เสร็จแล้วก็เริ่มดูดข้อมูลอ้าวแชทไหนบ้างที่เป็นแชทเราคุยกับผู้ต้องหา ก็เลือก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 เสร็จแล้วกดดูดฟึบรวดเร็วเสร็จแล้ว แล้วก็แบบ อ้าวแคปรูป ตรงไหนนะที่เป็นเราเราโอนกันกับเขาสลิปไหนรูปไหนอะไรอย่างนี้ เราก็เลือกเรียบร้อยอัปโหลดทุกอย่างให้ไปอยู่ในเขาเรียกว่าเคสของเขาให้เรียบร้อย นั่นเสร็จเขาก็ ทำเงี้ยสักพักหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาถอดมือถือคืนแล้วก็แบบฮะดูข้อมูลเสร็จแล้วเหรอก็อืมเสร็จแล้วก็แบบ โห คือ คือต้องบอกว่ามันเร็วกว่าที่คิดไว้เยอะมากนะครับ แต่อันนี้เนี่ยอันนี้เราก็ต้องพูดกันในในกรณีที่ว่า เรายังไม่รู้ว่า ถ้าเป็นโปรแกรมอื่นมันจะง่ายกว่านี้ไหมจริงๆผมคุยกับผู้ต้องหาคุยเราคุยกันใน WeChat ซึ่งมันโอนถ่ายข้อมูลง่ายอันนี้ก็ต้องโค้ดกันไว้ว่าแบบมันโอนถ่ายข้อมูลง่าย เออแต่ว่า ถ้าเขาใช้แอปอื่น สมมติว่าเราใช้ ไลน์คุยกันเงี้ยเขาจะดึงข้อมูลยังไงนี่เราไม่รู้เหมือนกันว่ามันยากมันง่ายมันยากยังไงนะแต่ก็ เอาว่าของเขาง่ายแล้วกัน <laughs> ก็ดูข้อมูลเสร็จปั๊บ อ่ะก็โอเคเรียบร้อยคืนคืนได้นี่เทียบกับเราที่เราใช้เวลากันเป็นแบบวันๆนี้ มันช่างแตกต่างนี่คือแบบแป๊บเดียวเสร็จแล้วถามก็เลยก็เลยเป็นคำถามไปว่าเออแล้วข้อมูลพวกนี้ไปไหนเขาบอกว่าอ๋อเดี๋ยวเขาส่งไปส่วนกลางเนี่ยมีคนตรวจวิเคราะห์เองก็บอกโอ้โห อย่างเราเราส่งแต่ อุปกรณ์ไป ส่วนเขาส่งแค่ข้อมูลกันแล้วก็แบบว้าว มันว้าวมากๆเลย เขาก็พูดกันจริงๆนี่คือ นวัตกรรมที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน นั่นแหละฮะ ต่อมา ก็เริ่มสอบปากคำอ่าเพราะก็ถึงคอนเซปต์ที่เราเคยทำกันเสมอสอบปากคำของจีนเนี่ยก็จะต่างจากไทยค่อนข้างเยอะแต่เราพูดจริงๆเพราะเราเป็นตำรวจเราก็รู้อยู่ว่าเราสอบปากคำด้วยทุกคนมีแบบฟอร์มของตัวเองทุกคนใช้ Word เป็นของตัวเองทุกคนสอบปากคำออกปริ้นออกมาหน้าตาไม่เหมือนกันเลย <laughs> อันนี้พูดกันจริง เพราะว่าทุกคนมีแบบฟอร์มเป็นของตัวเองนี่ออกไหมครับมันไม่ได้มีโปรแกรมกลางหรือว่ามันไม่ได้มีอะไรที่จัดการให้มันเป็นไปทางเดียวกัน อืมนั่นแหละครับ ของจีนการสอบปากคำเขาก็เป็นระบบคือเขาใช้โปรแกรมของเขาเลยที่อยู่ใน Windows นะไม่ได้เป็น Linux อะไรก็อยู่ใน Windows เนี่ยแหละเปิดขึ้นมาหน้าตาไม่ได้ไม่ได้ว้าวไม่ได้ชวนดูน่าใช้หรืออะไรเลยแต่ก็เน้นความเร็วแล้วเข้าใจได้ก็เปิดมาปุ๊บกรอกข้อมูลทุกอย่างอ้าวผู้เสียหายอะไรอย่างนี้ชื่อนามสกุลเป็นคนชนเผ่าไหนเกิดวันที่เท่าไรเลขบัตรเลขประจำตัวประชาชนหรือว่าเลขพาสปอร์ตอะไรของเราเลขอะไรที่อยู่ที่นั่นนี่เนี่ยกรอกละเอียดปรึ๊ดทุกอย่างเรียบร้อย ก็ถึงเวลาสอบปากคำสอบปากคำเขาก็กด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 คือคำถามอะไร มีแบบว่าตั้งคำถามเบื้องต้นตั้งมาหมดแล้ว คือรู้สึก ว้าว ของเราเองเนี่ยยังไม่ค่อยจะมีอะไรแบบนี้เลยนะอย่าพูดถึง โปรแกรมสำเร็จเลย ของเราก็คือ อย่าโปรแกรมสำเร็จจริงๆถ้าใครที่เป็นตำรวจฟังของพอดแคสต์ตอนนี้ก็น่าจะคิดอยู่ว่ามันมีโปรแกรมนั้น ผมไม่นับโปรแกรมนั้นนะครับเอาแบบในทางราชการจริงๆ <laughs> ไม่นับโปรแกรมนั้นเออนั่นแหละ ก็ ก็คือพิมพ์กันง่ายๆจะบอกว่าเหมือน Word ก็ไม่ใช่คือเขาก็พิมพ์เป็นบรรทัดต่อบรรทัดกด enter ปุ๊บคือมันจะเป็นคำถามตอบถามตอบเวลาเราสอบปากคำนะครับของจีนก็คือก็เงี้ยโปรแกรมมันก็จะหน้าตาโง่ๆเลยเราบอกโง่ๆกันจริงๆมันก็พิมพ์คำถามไปเรื่อยพิมพ์เสร็จกด enter ก็จะเป็นตอบแล้วก็พิมพ์คำตอบไปเรื่อยๆก็พิมพ์ไปเรื่อยๆเสร็จแล้วก็กด enter โป๊ะเพื่อขึ้นคำถามใหม่อะไรเงี้ยจนจบ หน้าตาไม่มีอะไรไม่มีฟอร์มไม่มีอะไรให้ดู สุดท้ายเรียบร้อยกด บันทึกแล้วก็สามารถปริ้นออกมาเป็น เอกสารที่สอบปากคำได้ก็แบบ ว้าวแล้วก็หน้าตาใส่ฟอร์มเรียบร้อยด้วยถ้าแบบว้าวมากๆ เดี๋ยวก่อนนะเออ <laughs> นี่เพิ่ง เพิ่งจะเล่ากันถึงแค่แค่จุดการสอบปากคำเองแต่ว่าเวลาก็ใช้ไปเยอะแล้วใช้เต็มโควต้าแล้ว ต้องขออภัยทุกท่านจริงๆผมว่าต้องตัดไปที่ตอนที่สามแล้ว <laughs> ต้องเป็น part สามแหละ ก็ถือว่าตอนนี้ถือว่าเป็นตอนที่เข้าโรงพักรีวิวโรงพักจีน part หนึ่ง ไปต่อกัน part สองแล้วกันเนาะในวันหลังโอเคครับขอขอบคุณทุกท่านมากๆที่รับฟังในวันนี้ก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับผมอดใจอดใจนิดนึง โอเคครับพบกันใหม่ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ